สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องนะครับ ช่อง ลูกอีสานขาดงทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาแล้วครับผมพี่น้องนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ทาง YouTube เพิ่น ตรวจสอบไปยังนะครับกับผมกันผมก็เลยลงคลิปบ่ได้นะครับ มามื้อนี้ลงได้แล้วนะครับ พี่น้องมื้อนี้ครับพ้อกัน วันที่สิบหกครับมื้อนี้ วันที่สิบหกนะครับ สิบหกกุมภา นะครับวันนี้เป็น เอ่อมือ บางท่านอาจจะโชคดีนะครับ ถือหวยรวยเบอร์นะครับ ครับผมมื้อนี้ก็ผมก็มีนกอยู่หลายตัวอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ ที่มาแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพราะว่าผมห่างหายไปดน นะครับบ่ได้ลงมื้อนี้ผมสิเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ แบบ อันนี้กันไปเลยนะครับ ยกชุดกันไปเลยก็ได้นะครับ แบบราคา มิตรภาพนะครับ เอาแบบเบาๆไปเลยนะครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเสียย่างพาเบิ้งไปเทละตัวนะครับพี่น้อง เอาผมเสียเบิ้งตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นนกตัวนะครับ นกตัวอาชีพเลยครับตัวนี้ นะครับ เบิ้งไปนะครับเทละตัว เพราะว่าผมเอาอัน ไปห้อยใส่กรงไม้ไว้นะครับ เป็นนกออกโทนสีอยากออก เป็นหูบอยากออกแดงๆเนี่ยยังหน่อย นะครับ เป็นสีทอง นะครับปีกนี่เป็นสีทองทอง เป็นนกเสียงกลางๆนะครับเสียงกลางๆ งามครับพี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่อยู่ นะครับ นั่นตัวหนึ่ง ขันอยู่นะครับอยู่ฝากกันไป โคกยุค่า นั่นตัวนั้นเป็นนกเสียงหน่อยนะครับ นกเสียงหน่อย เป็นนกเสียงหน่อยเสียงหน่อยนะครับ นี่ เอาอย่าดิ้นหลายไหมลูก ตกใจนี่ นกเสียงหน่อยครับตัวนี้ กล่องสั่นเนี่ยจังหน่อย นะครับผมถือมานำนี่เห็นป่ะ ตัวนี้อยากเสียงตึงแนงหน่อยครับนี่ตัวผมถือมาเนี่ย ตัวนี้อยากเสียงหน่อยแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ จัดแน่นอนครับ ขาดปัดขาดปัดโหลดทั้งสองตัว นะครับ เอาไปเลยพี่น้อง นะครับ แบบ อันนี้เลยเพราะว่าผมห่างหายมาโดนแล้วนะครับ บางท่านบางคนก็ว่าผมนี่ เสียไปใส่เนาะบ่แม่น เป็นนกอื่นแล้วบ่บ่แม่นกลางเต้นแล้วบ่เนาะ บ่บ่คันได้กลางเลยครับยังบ่คันได้กลางนะครับ ยังบ่คันได้กลางเต้นนะครับเอาเดี๋ยวผมจะเอาหอยไว้นี่ละใกล้ๆกันนี่ เบิ่งซะก่อนนะครับ ถือใจเอาไปนะครับ ผมก็มีเวลาได้คัดนกพอดีนะครับเพราะว่า มันลงบ่ได้ YouTube ช่อง YouTube ลงบ่ได้ผมก็เลยได้มีเวลาได้คัดนกพร้อมคัดเอาเองเลยครับซุมนี้โอ้ยบ่มีหม่องห้อยครับ เอาบ่มีหม่องห้อยก็บ่มีหยัง นี่ นี่ครับ เอาอยู่หม่องเก่ามันนั่นล่ะ เอามาเบิ่งตัวต่อไปบัดนี้ เอามันได้ให้แน่เอา คือเก่าแหละครับคนเดิมหัวหยองๆคือเก่าล่ะ หัวหยองๆที่เขาบอกว่าคนจริงใจครับเนี่ยนี่ กับลูกกับเมียนะ กับผู้สาว เดี๋ยว ให้อาจารย์จอดเพิ่นเอาลงมาให้เบิ่งอันนี้ก็นกตัวกันนะครับ อันนี้เมื่อวานนี่เอาไปใส่นี่นี่ นี่ใกล้ๆนี่ครับเอาไปใส่โน้นนี่มันมีริวตันอยู่ตัวหนึงอยู่นี่ เอาผู้ใดเอาพะเนียดผู้ขามาหอยไว้นี่เนาะมัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่ง ชัดๆนะครับ เอาจอดไปปลดตัวนั้นไหมเนี่ยตัวยุขอกพุ่นตัวยุกกยุคาม นี่ครับ รูปล้อเพิ่นนี่นะครับ จับกงสั้นก็ได้นี่มันมีติ่งนี่เพิ่นนี่นี่ นี่มันมีติ่ง นะครับเชื่องนะครับ ต่อมันมือก็ได้ครับนี่ตัวนี้ เสียงดีเสียงกลางไม่หายไง นั่นผมมาหอยไว้เหี้ยขึ้นอีกแล้วครับนี่เห็นจับตุ่มนก เนี่ย เอามาเบิ่งตัวนี้ซะก่อน ตัวนี้เป็นนกริ้วไอ้หอย นะครับริ้วหลายหลายนะครับช่วงท้ายริ้วหลาย แต่ว่าตัวนี้ยังเป็นนกแบบกำลังนก ได้นกสามสี่ตัว นะครับยังบ่ทันได้เก๋ามันเลย บ่คือยังโตผมถือไปนะครับกับตัวนี้นะครับเก๋า นะครับตัวนี้ยังบ่ทันเก๋ามันเลยแต่ว่าก็บ่ต้องห่วง นะครับขันไว้ ตัวใหญ่ตัวงามดีนะครับ นั่นเจ็บปีกว่าเพิ่นดีลงหันน่ะ จดบ่ค่อยคู่ดอกเพิ่นนี่นี่จดบ่ค่อยคู่ครับ แต่ว่ารับประกันได้ นี่ก็ไม่อยู่ เอาลงมากันนะต้น เหียกอยู่นะ กงใหม่ หลายตัวนะครับตัวนี้ก็นกต่อแต่ว่าตัวนี้ทายขนนะครับบ่แนะนำดอกนะครับ ไปบ่คันได้ดอก มันทายขน พูด
โอ้ย
อืมเห็นมาถือมาดินดินพี่น้องนั่น นำอย่างเดียวได้อเพิ่นนี่บ่ได้สนได้นี่ นั่น จดบ่ค่อยคู่หรอก อืม อ๋อ ต่อสายฟืนสายไฟได้หมดครับตัวนี้ ตัวนี้ปลดลงมาบ่เอาจ่อยบางหันอยู่กล้องไม่เอาอยู่ นะครับมันยังบ่ทันได้เก๋าปานตัวนี้นะครับ เสียงดีครับที่เพิ่นนี่ นี่ทรงสิคู่อยู่แต่ว่าบ่คู่พี่น้อง ทรงสิเอาอยู่แต่ว่าบ่คู่ ไปเอาอันหัวหน้าเพิ่นมาเบิ่งกันนะ หัวหน้าสัญจร นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิเอาสัญจรลงให้เบิ่งอีกนะครับ บ่ต้องห่วงนี่ไหม ตัวนี้ไหมอยู่หน้าบ้านบ่ต้องเปรี้ยวนี่ตัวนี้ไหม นี่เอาบันไดไปขึ้นเอา อันนั้นก็เอาลงมาก็จังสิคู่บ่ได้นั่น ตัวนี้เป็นนกเสียงไง นะครับนกเสียงไง ซุ้มนี่สิเป็นนกเสียงกลางๆเสียงน้อยพุ่นละตัวนี้นี่ เป็นริ้วริ้ว ริ้วหลายอีหลี ว่าเจียบตันพุ่นละแต่ว่าบ่ตัน เพิ่นนี่ก็จดบ่ค่อยจะคู่หรอกครับ แต่ว่าหันอยู่ท้องว่าไม่นะบู๊บ่จะให้หลัง นี่นะพญานกผมอีกตัวหนึ่งเลย เอาแม่ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคักๆแน่ล่ะโอ้น่ะ โอ้ยปีกแตกหมู่น้อยอะ มันไม่อย่างนะครับหน้าเปียกๆนี่กินน้ำมันตับปลาเด้อนกบ่ได้เป็นสิวเด้อครับ นี่ ผู้ใดอยากได้สัญจรผมก็สิให้ไปนะครับให้ไปทุกตัวมื้อนี้ผู้ใดพี่น้องอยากได้ตัวใดผมก็สิให้ตัวนั้น นะครับ รับประกันทุกตัว รับประกันทุกตัว นกบ่ค่อยงามหรอกครับนกตัวนี้เป็นอึกแปรๆดอกแต่ว่าหันบ่ต้องห่วง นะครับเสียงใหญ่ ริ้วริ้วนะครับ วันนี้ก็เสียงใหญ่เมื่อวานนี้ก็เอาขึ้นต่ออยู่เที่ยหนึงเมื่อวานนี่อยู่ใกล้นี่ โอ้เหียกดีเด้พี่น้อง ขันโยนแหงมวนครับนี่ กุก กุก กุกเนี่ยเพิ่นน่ะลากเสียงหันลิ้นดีๆนะครับ ขันโยนม้วนม้วน นะครับเอาลองเบิ่งพี่น้อง ว่ามีพี่น้องท่านใดสนใจนะครับกลับมาแล้วครับผมยังไม่ค่อยได้กางเต้นดอกนะครับพี่น้องยังยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเอาโอเคพี่น้องท่านใดสนใจก็ ลองโทรมาถามเบิ่งนะครับ หาลังเทียเบอร์นั่นก็บ่ค่อยมีคนรับนะครับเพราะว่าเบอร์ศูนย์หกสามเดี๋ยวผมสิใส่เบอร์โทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่งนะครับเพราะว่า มันเป็นวันอันนั้นแน่ลูกผมเอาไปเล่นเกมผมน่ะใจให้อยู่นะครับ เอาบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิหาวิธีทางแก้นะครับทางสื่อสารติดต่อกันนะครับ